มาติดตามบรรยากาศงานฤดูหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานฤดูหนาวและงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานฤดูหนาวและงาน OTOP ของดีเมืองเชียงใหม่ ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์รวมถึงเพื่อการพัฒนาศักยภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชน OTOP ของจังหวัดเชียงใหม่โดยมีการจัดงานไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาทิการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นิทรรศการขององค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนนิทรรศการเทคโนโลยีโลกไอทีในอนาคต การแสดงศิลปะวัฒนธรรมทั้งนี้ยังมีของดีของเด่นจากทุกอำเภอที่ขึ้นชื่อมานำเสนอภายในงานด้วยรวมทั้งการประกวดนางสาวเชียงใหม่ที่มีการเตรียมงานกันอย่างอลังการ